မုဒ္ဓမံခန္တီသသောသာတတသမဏနေသတတနာကာလိနာဓမ္မတကိစ္စဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံသဘောဇဓမ္မဝိနည်းသာရိယသစ္စာနာတတနာနိဗ္ဗာန်သစ္ဆိကရိယာသာဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဘုဒ္ဓသလောကတိစိတယဘာနာကံပတိအာဘောကဝိသေတံစေနာဣဒံမင်္ဂလမုဒ္ဓမံဧတာတိကာနိတတဝနာသဗ္ဗသံပပပါရိတာသဗ္ဗတာသုတိကေသမိတန္တေတမင်္ဂလမုဒ္ဓမံအာမိဒါနာတောပသာယတတကတတတတပါရိယောတတဥပပါရိယောတတပရမတ္တပါရိယော
พระมหามัยมุนี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในเก้าของพม่า พระพุทธรูปเนื้อนิ่มที่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าทรงประทานลมหายใจให้นั้น คือพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวพม่า ใครได้เชื่อว่ามีโอกาสปิดทองสักการะ หรือร่วมพิธีล้างหน้าพระอันศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองมันทะเลว่าด้วยบุญกุศลบารมียิ่ง ภาพนี้ได้ถ่ายเนื่องในวันวิสาขบูชาสองปีที่แล้วที่พม่านะคะ และเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันของปี สองพันยี่สิบ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระมหามายมุนีช่วยปกปักคุ้มครองพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ ครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายตลอดจนเพื่อนๆ ให้พ้นภัยแคล้วคลาดจากโควิด สิบเก้า และก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญในธรรมทั้งทางโลกและทางธรรม มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ